ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Thief Simulator นะครับ ก็วันนี้ก็มันให้ทำภารกิจไอ้นี่ เพิ่มเลเวลนะครับ จัดหางานการทำลายภาพวาดนะครับ ที่ผมรับไปเมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่า แล้วก็ทำลายหรือขโมยภาพวาดคนจูบกัน โอเครับมา ขอรับ2งานก่อนละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้ตี 5นี่แหละเวลาออกโรงของนักรบ ภารกิจของเราคือมันให้เรียน skill ความคล่องตัวนะครับ ตอนนี้ผมต้องการ XP นะ ครอบครัวเบเกอร์ งานขโมยภาพวาด เป็นหลังที่ 110 โอเค เริ่มเป็นละ โอ้หลังนี้เอง หลังนี้น่าจะเคยมาบ่อยแล้วแหละ โอเค จอดไว้ตรงนี้แล้วกัน อ๋อ หลังนี้แหละ แล้วโจรที่ไหนมาปล้นตอนเช้าวะเนี่ย ไม่ใช่ปล้นมาขโมยเฉยๆ แล้วก็เข้าทางนี้อ่ะฮะ มีคนอยู่หรือเปล่า ไม่น่าจะมีคนอยู่นะ ดูจาก ทรงละ โอเค ไม่มีคนอยู่ ไม่มี อันนี้ภาพอะไรอะ ภาพฤดูใบไม้ร่วง ทำลายก็ได้ไม่ใช่เหรอ โอเค แทนที่จะไปขายทำลายเฉย แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังได้มาขโมยอย่างอื่น รู้สึกว่าเข้ามาแล้วไง หลังนี้นะ เดี๋ยวนะ ไม่สะเดาะหรอก เราจะออกทางเดิม ต่อไปน่าจะเป็น ครอบครัววัดสัน ขโมยภาพวาดคนจูบกัน 112 นะครับ ใกล้ๆใกล้ๆไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ นี่ที่จอดรถโจร แต่ว่ามีคนอยู่นะ เฮ้ย เจ้าของบ้านเห็นละ มันต้องทุบหน้าต่างนะมันถึงจะเข้าได้ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ แอบสะเดาะไหม <laughs> สะเดาะต่อหน้าต่อตา เรียกว่าขโมยต่อหน้าบ้าน หุ้ย มาแล้วฮะ ช่วงเวลาวัดใจ หรือว่าเราจะทุบแล้วเข้าไป ทุบอันนี้ต่อเลย ยังไม่น่าจะเห็นนะ ปฏิบัติการภารกิจลับ <laughs> ที่เดิม อย่าวู่วามอย่าวู่วาม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำลายหรือขโมยเครื่องประดับลูกแพร ย่อ อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอ ผมสามารถซื้อไอ้อุปกรณ์อย่างอื่นอีกได้ไหม เงินไม่พอ เครื่องสะเดาะกุญแจอัตโนมัติเฮ้ย มีดตัดกระจกนี่เราต้องการอันนี้ เพราะว่าจะได้เข้าบ้านง่ายๆ ผมว่าจอดไว้ที่เดิมแล้วกันนะ เอา รถไล่รถไล่รถไล่พี่บ้าว <laughs> ไม่ปิดด้วย หลังนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ เข้าด้านหน้าได้เลยหรือเปล่า เฮ้ยได้เลย เฮ้ย เรียบร้อยครับบอกเลยจะกุญแจเหรอ เฉียบเฉียบ เฉียบ โอเค เจอกันอีกแล้วหลังนี้คุ้นๆนะ เดี๋ยวผมว่ามาอันนี้กัน ทำลายเครื่องประดับ แย่แล้วต้องรีบแล้วฮะ หุยอ่ะมันหลบในตู้ได้ด้วยนะ โอเคโอเค อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันหลบในตู้ได้ อะไรเอ้ยกล้อง อ๋ออันนี้เหรอ จะช่องเต็ม เดี๋ยวผมว่าเอาของไปเก็บไว้ในรถก่อนแล้วกัน เวลายังอีกเยอะชิวๆครับเอารถไปจอดปล้นหน้าบ้านเลยยังได้นะเนี่ย เฮ้ยผมว่าเอารถไปจอดหน้าบ้านดีกว่า ประมาทอีกละ ความโลภเริ่มเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ ออกไปเลยฮะ โอ้ไม่ได้แล้วพี่ นิดเดียวเอง โอเค เรื่องมากจริง <laughs> เรื่องมากจริงๆโอเคเดี๋ยวมาเอาเครื่องประดับก่อน เราขโมยกีตาร์ได้ไหมอุ้ย โว้วขโมยได้ โอเค ห้องนี้ไม่มีแล้ว เอาเราเตอร์ไปด้วยไม่ต้องใช้เน็ตแล้วกัน ใครเห็นอีก ปะเทอ เปล่าครับผมอันนั้นเฉยๆ <laughs> ทำตัวน่าสงสัย ก็ปกตินะ ปกติดี ก็ไม่มีเจ้าของบ้านอยู่ เปล่าพี่ ผมว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่า เจ้าของบ้านก็น่าจะใกล้กลับมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเอาของไปขายกัน ได้28 XP เฮ้ย มันขายได้เลยนะ ไม่ต้องเอาออกมา ขายกีตาร์150เราเตอร์40แจกัน5อันนี้ขายเลยไหมหรือว่านั้นก่อน ดูอันนี้ก่อนแล้วกัน งาน โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมขายเลยอันนี้ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ต้องนอนนะ แต่ว่ามันนอนยังไงนี่ดิ มันนอนในรถยังไงอะ ใครรู้คอมเมนต์บอกที <laughs> นอนในรถไม่เป็นก็กลับบ้านไปนอนแล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะนอนนะครับในช่วงตีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็จะไปขโมย บ้านหลังนั้นต่อ เที่ยงคืน เอาสักเที่ยงคืนแล้วกันนะครับ ไปไปไป กรีนวิว นี่มันเป็นเวลาของโจร ดร.โจร ดาแหกโค้งไปที ไม่มีใครอยู่บ้านนะ แต่ว่าจอดไว้ไกลเลย โอ้เขานอน หลังนี้นอน <laughs> เสียเงิน ทุบเอาก็ได้ เออว่ะ <laughs> จะโดนตำรวจจับทุก part ไม่ได้นะ โอเคตำรวจไปแล้ว แต่ว่ายังติดดาวอยู่นะ โอเคหายละ ได้สักที ผมว่ามันเถอะทะไปนะรูปภาพเนี่ย ผมว่าทำลายเลยดีไหม ถึงว่ามันได้ 10 XP เลยนะ แต่ก็ขอพ่นนิดนึงแล้วกันนะ เอาหมดละ บอกเลย มีอะไรเอาหมด เจ้าของบ้านคงไม่กลับมานะ เอาให้โทรศัพท์ขโมยได้ ช่องเต็มนะครับ เกือบไปแล้ว เฮ้ย เอาทีวีได้ เจ้าของบ้านกลับมาแล้วเหรอ ไปแล้ว แต่ว่าผมได้ภาพวาดแล้วนะ ชิวๆครับ เอาขึ้นรถไปเลย แต่ว่ารถเราทำไมเป็นสภาพแบบนี้ <laughs> รถยับเยินหมดแล้ว ไปกลับบ้านกัน ในที่สุด สำเร็จอีกหนึ่งภารกิจ แต่ที่ผมต้องทำให้เสร็จก็คือเรียน skill ความคล่องตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถ้าเราไม่ทำตาม quest เหมือนถูกบังคับมาแล้วอะจะให้เกียร์ทำอะไรเกียร์ต้องทำ 11 XP เองเหรอ ใกล้ละใกล้ละ skill เรียนได้ยัง ดูเหมือนจะเรียนได้แล้วนะ เราต้องเรียนตัวความคล่องตัว โอเค เสร็จแล้ว
Hey, you know what else ain't broke?
เฮ้ย ก็มีเร็วนะ ถ้าคุณจะไปทุบกระจก
Greenview 104's windshield.
รถที่กินวิว104 วัดล่าสุดจะให้ไปทุบกระจกรถแล้ว โอเค เดี๋ยวไปก็ได้ จะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปขายของก่อนละกันนะ โอ้ย ได้70เหรียญ โอ้อันนี้ได้200เลย เครื่องชงกาแฟ โอ้ได้1,800ละแป๊บเดียวเอง โอเค เดี๋ยวผมจะไปทุบกระจกรถต่อ เจอละเจอละ หลังข้างหน้าเรานี่เองนะ เปิดถังขยะไว้ก่อน เตรียมการเรียบร้อย อุ้ย อย่าบอกนะหลังนี้มีห้องใต้ดิน 104หลังไหนวะเนี่ย หลังนี้แหละ น่าจะหลังนี้มั้ง อ๋อเราเข้ายังไงอะ เฮ้ย เข้ายังไงครับ บอกผมที ผมต้องไปซื้ออันนั้นก่อน เครื่องมือสะเดาะกุญแจ นี่คือเราต้องซื้อตลอดเหรอ ถ้ามันหักคือต้องซื้อกันเหรอ ที่เดิมเตรียมความพร้อมเรียบร้อย เปิดถังขยะไว้ด้วย โอเค ง่ายๆ ผมทุบได้ไหม แย่แล้ว ตำรวจมา มาเขาให้ เฮ้ย ตำรวจชนรถกู ตำรวจชนรถ ตำรวจจ่ายค่าเสียหายมาเลยนะ ทำแบบนี้ไม่ได้ เรียกได้ว่าชนไปทั่วนะตำรวจ โอ้อยู่ตรงนั้นนะ พี่จะพลิกไปพลิกมาแบบนี้ไม่ได้ หลบซ่อนได้ไหม แต่ว่าวิ่งดีกว่า อย่า ตำรวจ อย่า คุณตำรวจอย่าเลย อย่า อย่าตามมานะใส่เกียร์มาวิ่ง ต่อครับต่ออย่ามาตำรวจตำรวจอย่า หาถังขยะไม่เจอเลย อย่างน้อยก็มาปล้นบ้านอื่นรอแล้วกัน <laughs> ภารกิจเราจะไม่อาจสำเร็จได้ อุ้ยแต่ยังดี อ้าว เดี๋ยวนะ กระจกแตกแล้วทำไมมัน อย่างนั้นได้ ทำไมมันล็อก ถูกผู้เห็นอีกแล้ว แล้วเราจะเข้าโรงรถได้ยังไง โอ้ เอากีตาร์ดีกว่าครับ ผมไม่เอาหรอกไอ้พวกเนี้ย ผมจะเอากีตาร์ แล้วก็มาทุบกระจกรถ แล้วผมออกไงอะทีนี้ ในเมื่อเจ้าของบ้านได้ยินแล้วเราก็ ไปเลยครับ เพี้ยนสิครับ น่าจะออกได้แล้วแหละ แต่ว่าตำรวจมาแล้ว สตาร์ทรถ บึ้นปืนเพี้ยน อย่าตามมานะ ไม่น่ารีบเลย น่าจะรออีกนิด อย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี มั้ง ไม่น่าดีอะ ปล้นจนเหนื่อย บ้านหลังนี้ ถ้ามีมีดตัดกระจก มันจะดีกว่านี้ ผมบอกเลย ผมเอาจริงตาเนี่ย ขึ้นผิด ผมบอกเลย ผมเอาจริงตาเนี้ย ผมบอกเลย ผมเอาจริง ปล้นแบบดิจิตอล ใครก็จับผมไม่ได้ Genius สำเร็จ ประเด็นคือเราต้องวิ่งกลับไปเอารถด้วยนะ ฮ่าเหนื่อยจังเลย <laughs> กว่าจะปล้นบ้านหลังนี้ได้เนี่ยนะ กลับบ้านอย่างสบายใจ บ๊ายบาย บ้านหลังนี้ เดี๋ยวมาใหม่ เอาไม่ได้ XP แล้ว
You're still weak on the lockpicks. Up your game.
220 ก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่ว่า ฝีมือการสะเดาะกุญแจของนายเนี่ย ยังอ่อนอยู่นะ กลับบ้านไปสะเดาะกุญแจซะ <laughs> เรียน skill อ๋อ มันให้เรียน skill อ่านผิดนี่เอง โอเค น่าจะต้องปล้นอีกหลังหนึ่งแหละนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปทำนอกรอบแล้วกัน ก็โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันใน คลิปหน้านะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามกดอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย